สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้ทางอสมทจำกัดมหาชน ได้จัดงาน หกสิบ ปีไทยโทรทัศน์ 35 ปี อสมท เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา อสมท ค่ะ
โดยในงาน หกสิบ ปีไทยโทรทัศน์ 35 ปี อสมท เมื่อเช้านี้ มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดตัวทีมข่าว Birds Eye News ของสำนักข่าวไทย มีผู้บริหารและคนบันเทิงมาร่วมงานกันไม่ขาดสายอาทิ หนุ่มเคลลี่ควงมากับสาวกรีน เอ เอฟ รวมถึงคุณนิดอรพันธ์วัชรพลจากบ้านโพลีพลัส ที่ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และโครงการอสมทปันน้ำใจให้ชุมชน ด้านนายจักรพันธ์ยมจินดา รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจอสมทได้เผยว่า โมเดิร์นไนน์จะเดินหน้าผลิตละครแนวพีเรียดมาให้แฟนๆได้ดูกันค่ะ
ผมตั้งใจทำละครย้อนยุค ซึ่งขณะนี้เนี่ยเตรียมไม่เฉพาะเฉพาะแผลเก่า เตรียมผู้ชนะสิบทิศ เตรียมอีกหลายๆเรื่องนะครับ ที่จะเป็นเรื่องของย้อนยุค เราจะไม่แข่งกับทางช่องสามช่องเจ็ดแต่เราจะแหวกของเราไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามีคนดูและเรตติ้งดี
พี่ตู่นพพลจะมาร่วมงาน
คุณตู่เองก็ก็อยากให้เข้ามาคุย มีเวลานัดมาได้เลยนะครับ ผมอยากอยากคุยด้วย เพราะคุณตู่เป็น เป็นนักจัดละครคุณภาพที่ผมให้ความชื่นชมมากนะครับ